มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่คืนบัตรคอนเสิร์ต Big Mountain คนแห่คืนบัตรคอนเสิร์ต Big Mountain ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับกรณีที่เอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือเอมมี่ เดอะบอททอมบลู นักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มราษฎร มือสาดสีใส่ตำรวจ ทวีตขอป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม ผู้จัดงานแสดงดนตรีชื่อดัง Big Mountain ทำนองอยากเล่นคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรี ขณะที่ป๋าเต็ดก็ออกมาโพสต์ว่าอย่าเอ็ดไป ซึ่งทำให้มีแนวโน้มว่าอีกฝ่ายจะได้ขึ้นเวที แต่ล่าสุดเอมมี่ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศว่าจะไม่ขึ้นเวทีดังกล่าวแล้ว เพื่อความเป็นธรรมแก่ศิลปินคนอื่น เพื่อความเป็นธรรมกับทุกศิลปินเราปรึกษากันแล้ว การที่เป็นผมไม่ไปขึ้น Big Mountain จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ปลอขอบคุณพี่เต็ดสำหรับทุกโอกาส และขออภัยจากใจที่ทำให้ต้องเดือดร้อน หวังว่าจะมีโอกาสพบกันใหม่ในวันที่ฟ้าเป็นใจ อย่างไรก็ตาม สาเหตุที่หนุ่มเอมมี่ถอนตัว เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคนที่ไม่พอใจกับการที่จะเห็นหนุ่มเอมมี่สาวกชูสามนิ้วขึ้นเวทีดังกล่าว ต่างพากันแห่คืนบัตร ส่วนเท็จจริงอย่างไรต้องรอผู้จัดมาชี้แจง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ